เมื่อวานนี้เขามีไฮไลท์
มีไฮไลท์มี
ไฮไลท์เออ
ไฮไลท์เด็ดๆทางการเมืองเกิดขึ้น
ไฮไลท์ อือฮึ
อืมมันหลายเด็ดเลยแหละ
มากมาย มันหลายเด็ดเราตัดการเมืองออกไปเราจะเอาความสนุกสนานอย่างแรกที่คนพูดถึงเยอะที่สุดในการเลือกตั้ง
คือ
อืม
คือคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
นั่นไงว่าแล้วเชียวเรื่องนี้ใช่ไหม
นั่นไง นะฮะ คุณชูวิทย์ถูกชายสี่คนเนี่ยลุม
นั่นไงมีภาพ
ตกลงสามหรือสี่
สี่
สี่สี่คนนะฮะ
คือเรื่องของเรื่อง
นั่นแหละมารุมมาตุ้มกัน
อ่า
คุณชูวิทย์เนี่ยก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเนี่ยแหละ
อ่ะ
ใช่เดินออกจากบ้านไปประมาณร้อยเมตรเขาบอกอ่าใช่
นะฮะตรง ประมาณอยู่แถวร้อยเมตร แหมเขาบอกว่ามีคนเนี่ย ห้อยนกหวีดด้วย
อืม
มาลุมทำร้ายเขาสี่คนแต่เราดูนะคุณชูวิทย์ก็บอกแหมคนมาชกจะมาปล่อยไว้เฉยๆได้ไง
อืม
อืม
สู้หน่อย
มีการแบบว่า
โอ้โห
ต้องสู้หน่อย
หันไปล็อกคอนะครับ
ถูกต้อง
อืมอืม
แล้วก็ต่อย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 
ถูกต้องเอ๊ะทำไมเสื้อคุณชูวิทย์หลุดเร็วอย่างนั้นนะฮะ
เออ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้มันเหรอทำไมไปเห็นเขาอีกอ่ะ
นี่
อ๋อ
โอ้
เออเออ
นี่ไงอ่า
เออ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 เอา
เออ
กระดุมเขาเรียกกระดุมหลุดกระดุม
เห็นละ
กระดุมหลุด
ขาด
เออ
นี่
อ่า
คือหมายถึงว่าคนสี่คนเนี่ยตามข่าวนะเขาบอกเหมือน
โอ้เอาสิเอาสิ
ครับ
ประมาณว่าห้อยนกหวีด
อืม
อ่า
แล้วก็เหมือนแบบไม่พอใจที่คุณ
อ่า
อืม
ชูวิทย์ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเอ๊ะแต่หลายๆท่านออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็ไม่มีปัญหา
ก็ไม่มี
อ่า
ทำไมต้องมาเป็นที่คุณชูวิทย์
ปัญหา
อืม
เออ
หลายๆคนในอินเทอร์เน็ตตอนนี้กระทู้หลายๆกระทู้เนี่ยก็มีการตั้งขึ้นมาแล้วว่าทำไมต้องเป็นคุณชูวิทย์บางคนบอกคุณชูวิทย์เป็นคนเซตเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
อืม
เออเขาพูดกันอย่างนั้นใช่ไหม
เขาพูดกันอย่างนั้นแล้วคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นคนเซตเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากสื่อบ้าง
อ่าเหมือนแบบว่าสร้างกระแสนิด
อ๋อ
สร้าง
นึง
สร้างกระแสกันซะหน่อย
กระแสบ้าง
อืม
นะฮะ
เออ
นี่
เอ๊ะแกแรงดีนะแกอีลูกตุบตับสู้เขาเนี่ย
ดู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 นี่แกก็สู้กับเขา
นะมีวิ่งมีวิ่งมีเขาเรียกอะไรวิ่งตามกลับไปด้วย
สู้เขาแกสู้เขาเออ
วิ่งตามกลับไปด้วย
แล้ว
นะฮะ
แล้วจับได้ไหม
คุณชูวิทย์บอกไม่เอาเรื่อง
อ๋อไม่เอาเรื่องโอ
เพราะว่าแลกหมั้ดกันไปแล้ว
ครับผม นะ
อ๋อแก
ยิ่งเป็น
แต่ว่า
ก็มันของแกไป
กระแสอืม
แต่ว่าไปทั้งครอบครัวนะลูกชายสองคนก็เดินไปด้วยหมด
อืม
อ้าวแล้วลูกชายช่วยไหมอ่ะ
นะครับ
ลูกชายเห็นอยู่เฉยๆนะฮะ
อ่า
แต่ตอนนี้คือจุดเด่นเนี่ยเวลาคุณชูวิทย์ไปไหนเนี่ยทุกคนจะไม่ได้ดูที่คุณชูวิทย์
เหรอ ดูอะไร
เพราะลูกชายกับลูกสาวสวยกับหล่อทุกคน
อ๋
อ่าแล้วก็
ลูกสาวนี่สวยมาก
อ จริงเหรอ
แล้วลูกชายก็กำลังออกกำลังกายในตัวแบบอย่างบึก
ถูก ใช่
นะหุ่นดีมาก
ลูกชายนี่ก็เป็นขวัญใจของสาวๆเลยล่ะ
แล้วไปยืนอยู่ตรงไหนทำไมไม่
อืม
ก็ยังไม่เห็นอยู่เลยเนี่ยลูกชายอยู่ตรงไหน
ช่วยพ่อ เออทำไมไม่ช่วยพ่อ
นะ ถ้าถ้าถ้าเกิดได้ดูคลิปเมื่อวานนี้ก็คงน่าจะแบบว่าเห็นเห็นได้ชัดยังเห็นอยู่ใช่
นะฮะ ได้เห็นบ้างได้เห็นบ้างนะฮะ
นะ
อ่ะแต่ไงก็แล้วแต่เมื่อวานนะครับวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับผมก็ตรงกับวันเลือกตั้ง
ค่ะ
อืม
นะครับก็มีนักแสดงดารานะครับศิลปินออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะเลยนะครับผมมีทั้งทรายเจริญปุระนะครับผมน้องเมรัชนกนะครับพี่หนุ่ยอัมพลก็ไป
เยอะแยะมาก อ่า อ่า
พี่เสกโลโซนะครับผมเพชรกรุณพลแถมยังมีนะครับ คุณปนัดดานะฮะพี่บุ๋มปนัดดาและก็ยังมีนักแสดงวัยรุ่นสุดแนวอย่างจอห์นวินยูก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเหมือนกัน
อ่า ค่ะ ก็ทุกคนก็ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะสิทธิ์ในเรื่อง
ใช่
แต่ประเด็นนี้ไม่ใช่ที่ดาราออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงหรือคน
ของการเลือกตั้ง
อืม
ที่ใช้สิทธิ์บางคนบางกลุ่มก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์บางคนก็ใช้สิทธิ์
อืม
อืม
แต่วันนี้คนที่ดังที่สุดเป็นนักข่าวฮะ
อ่าผมได้ยินเหมือนกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วช่วงบ่ายก็เห็นมีคนดูคลิปโพสต์อินสตาแกรมกัน
นี่
นักข่าวจากญี่ปุ่นใช่ไหม
อ่า
นักข่าวจากญี่ปุ่น
เดี๋ยวก่อนทำไมเขามาเลือกตั้งด้วยเหรอเขาถึง
เขามา
เขามาทำ
ได้ดัง
ติดตาม
ข่าวเขามาทำข่าว
อ๋อ
สถานการณ์การเลือก
เขามาทำ
นึกว่าเขา
ตั้ง
ข่าวครับ
มาเลือกตั้งเพราะว่าดังมากเลยเพราะคนนี้
เขามาติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งฮะ
อืม
ซึ่งคนเนี่ยก็ไปโฟกัสที่นักข่าวเนื่องจากหนึ่งใส่เสื้อกันกระสุนแล้ว
อืม
อืม
เขียนว่าเพรส
โอ้โหกลัวกลัว
อ่า
อันนี้คือนักข่าวต่างประเทศที่มาติดตามการเลือกตั้งในประเทศไทย
อืม
คนหลายๆคนก็พยายามจะตามหาประวัติของคนคนนี้นะฮะจนในที่สุดแป๊บเดียวแค่นั้นโซเชียลเน็ตเวิร์กเอามาเลย
อ่า
อืม
ว่าเป็นกระแสเขาชื่อไดจิโร่เอนมิ
ทำไมหรอ
อ่า
อ่า
เป็นนักข่าวญี่ปุ่นที่มาทำข่าวการเลือกตั้งนะฮะขอบอกว่านี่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 คนนี้เลยหล่อ
อ่าคนนี้เลย
ไปทำ
นะครับ
มาก
ข่าวหน่วยไหนอ่ะ
ขอโทษรู้ถึงขั้นส่วนสูงของเขา
ถูก
เหรอเดี๋ยวก่อน
นะอาอายุด้วย
ขนาดนั้นเลย
ยี่สิบแปด ปีสูงร้อยแปดสิบ
มีอะไรดี
เออคือเอาง่ายๆคือเขาไปทำข่าวที่หน่วยตรงที่นายกเลือกตั้ง
โอ้โห อ่า อืม
อ๋อประเด็นมันคืออย่างนี้เออเออ
ตรงโยธินพัฒนาตรงโยธินพัฒนา
อือฮึ
มีนบุรี
เป็นข่าวที่นายกเลือกสถานที่ที่นายกจะไปหย่อนบัตรเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
อือฮึ
ตอนตอนนี้เป็นที่พูดถึงมากที่สุดมีคนเอารูปมาโพสต์ออกสื่อถึงขนาดว่าตอนนี้มีรูปเขาถอดเสื้อแล้ว
อ่า
มีรูปเขาถอดเสื้อแล้วในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เพราะว่า รูปหล่อถูกไหม
ถูก
หล่อหล่อครับ
อ๋อมันถึงได้มีประเด็นไงไม่งั้นจะมาโพสต์ทำไมล่ะ
นะ แต่แต่ผมว่านอกจากเขาจะเป็นนักข่าวแล้วเขาก็ยังเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าออกทีวงทีวีบ่อยอยู่เหมือนกันนะ
ฮะ
อ
ใช่ไหมเนี่ยถ้าดูจากคืลิปแล้วนะครับ
ม
นี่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 ก็คือหล่อเลยล่ะ
อ่า
อืมอืม
อืม
กลายเป็นแบบ popular แบบภายในแว็บตาหรือภายใน
อ่า
อ่า
จริงๆ
ค่ำคืนเดียว
อ่าอ่า
คล้ายๆเตะศตวรรษเวอร์ชันสูงๆวะ
เออใช่
นะอ่า
เออเออเออ
รูปหล่อรูปหล่ออืมหรือว่าเป็นเพราะใส่เสื้อเกราะมา
อ่ารูปหล่อหน่อย
ไม่หรอกหน้าตามันถูกใจคนไทย
คนถึงได้ฮือฮา เดี๋ยวก่อนทำไมเราไม่ไปคุยเราไม่ไปดูเรื่องอื่นทำไมมันดูหน้าตารูปหล่อเลย
นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นพี่ตั๊กตอนนี้ในกระแสในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือในกระแสในอินเทอร์เน็ตมีการพูดถึงแต่คนนี้
เออ
หรือเขาส่งหรือว่าเขาส่งนักข่าวญี่ปุ่นคนนี้มาเพื่อกลบกระแสเลือก
อ๋อ
เพื่อ
ตั้ง
เออเบี่ยงเบนเบี่ยงเบนเป็นไปได้เบี่ยงเบน
กลบกระแสหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้
เออ
คือเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าไม่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่นนะฮะ
เออ อ่ะ
อ่าฮะ
เขาเนี่ยมีชื่อเสียงในญี่ปุ่นพอสมควรจากจากที่เราพยายามประมวลภาพเขาก็ออกรายการทีวีเขาก็เป็นนักข่าวคนหนึ่งคงประมาณแม่แยมถาปณีเราหรือเปล่า
อือฮึ อ่า
เออ
รายงานข่าวเหมือนแม่แยมถาปณีเราหรือเปล่า
อ๋อเข้าใจ
คงประมาณอย่างนั้น
เอางี้ให้คุณไปตามข่าวต่อให้คุณ
ฮะ
ครับ
มดดำไปตามต่อคุณมดดำจะชอบเรื่องนี้
นี่นี่นี่เห็นไหมฮะแป๊บเดียวเขาจะคนไทยเก่งไหมล่ะเอารูปเขาถอดเสื้อถอดแสงมาได้แล้วนี่นี่
แป๊บเดียว อ่าฮะ อ่า
ว้ายตายแล้วจริงๆ
นี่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 
คือเข้าใจว่าข้อมูลพวกนี้นี่ประมาณคือเห็นนักข่าวตอนประมาณช่วงเช้าเจ็ดโมงแปดโมงปุ๊บประมาณเที่ยงนี้ได้ข้อมูลเสร็จหมดแล้ว
เชียว
ถูก
เพราะทุกคนแบบว่า
แล้ว
กระแสโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่มันเร็วมาก
แล้วคิดว่าคนนั้นเป็นใครต้องเป็นหมู่มวลผู้หญิงใช่ไหม
โอ้แน่นอน
ไม่แน่อาจจะเป็นหมู่มวลผู้หญิงอาจจะเป็นเพ่ราะตรงจุดตรงนั้นเนี่ยเป็น
เออแม
อ่า
จุดที่นักข่าวเนี่ยอยู่เยอะที่สุด
อืม
คือจุดที่นายกจะมาหย่อนบัตร
แม่
เรียกว่านักข่าวทุกคนนักข่าวทุกสำนักเนี่ยอยู่ที่นั่นหมด
อืม
ปรากฏว่าคนเนี่ยหลังจากที่ดูนายกหย่อนบัตรปุ๊บก็โฟกัสไปที่นักข่าวหล่อคนนี้เลย
คนนี้เลย
ที่โยธิน
อ่า
อืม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 
พัฒนาเมื่อวานนี้นะฮะ
เผลอเผลอเผลอๆมีขอลายเซ็น
อืม
เดี๋ยวสักพักหนึ่งไม่ต้องไปตามเขาแล้วนะฮะเขาเดินทางกลับญี่ปุ่นไปที่เรียบร้อยแล้ว
ทำไม อ้าวจบกันเลยไป
ครับ
เขาเดินทางกลับไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้
แล้วนะ อ้าวเลิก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 หยุดเรื่องความปลื้มมาก่อน
อ่า อ่า
ฮะ
นะคะเออรูปหล่อจริงๆ
ครับ
อ่ะตรงนี้ก็ว่ากันไปนะหลายๆคน
เออ แต่นักข่าวก็ให้ความสนใจมากนะคะในเรื่องการเลือกตั้งของบ้านเราบอกเลย
อืม
ครับ
ว่าให้ให้ความสนใจมากเลยในเรื่องนี้นะคะ
อือฮึ
ฮะ